แห่อาลัยอาต้อไกรศรีสิ้นแล้วจากไปอย่างสงบค่ะ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้โพสต์แจ้งข่าวการจากไปของนักแสดงอาวุโส ต้อไกรศรีแก้ววิมลที่ได้ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำก่อนที่จะจากไปอย่างสงบในเวลาต่อมาค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณตาต้อด้วย ดาราอาวุโสเกิดเหตุไม่คาดคิด ตาต้อลื่นล้มในห้องน้ำน่าจะเป็นตอนเช้าของวันที่ 2 สิงหาคม เพราะทุกเช้าตาต้อจะออกมาทานข้าวด้วยกันกับผู้สูงอายุในบ้านศุกร์สุดท้าย แต่ในเช้าวันนี้ตาต้อไม่ได้ลงมาทานข้าว ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปเรียก แต่ไม่มีคำตอบรับจากภายในห้อง จึงให้เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งปีนไปจากด้านหลังของห้องและพบว่าตาต้อมีเสียงร้องครางเบาๆในห้องน้ำ เจ้าหน้าที่จึงปีนเข้าไปเอาร่างของตาต้อออกมา มาพักที่ห้องโถงใหญ่ที่มีผู้สูงอายุรวมกันในห้องนั้น และจัดอาหารให้ตาต้อรับประทาน เมื่อรับประทานเสร็จแล้วตาต้อก็ร้องด้วยความเจ็บปวด จึงนำส่งโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU จากนั้นประมาณ 5 ชั่วโมงตาต้อก็จากไปอย่างสงบ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับลูกสาวของตาต้อด้วยค่ะ